เปิดลูกแรกขึ้นไปในระยะ แปดถึงเก้า เมตร แล้วก็โอมเป้าเลยครับโอ้โห แน่นอนจริงๆนะครับ เอาละครับขอมุมเล็กๆนะครับเราซูมได้แค่นี้นะครับ เอาละครับแก๊ปจะตีตรงนี้ โอ้ยข้ามไปนิดนึง หุย ลูกนี้มันเหมือนจะถูกครับ แต่มันตกหน้าลูกแรกลูกที่สองข้ามหัวครับ เอาละครับแก๊ปขอแก้ตัวอีกลูกหนึ่งครับเป็นใบที่สามครับดูลูกนี้ครับ